สวัสดีครับ นั่นครับนกกระทา อยู่พ้นนะครับ เมื่อกี้ขันอยู่นี่ครับ ผมจอดรถกึก มันก็เงียบไปผมก็เลยมาใส่นี่ครับหลังแรกนี่ขอดนี่ครับ ปื๊ดไปนี่ครับ มันต้องทะลุมันนี่ครับบ่มีสิ่งครับอยู่นี่ แต่เป็นหน้ากระดานพุ่นครับนึกว่ามันจะไปพุ่น พอผมใส่แล้วมันก็ขันครับ มันต้องมาตรงนี้ครับปื๊ดมาหานกเลย มีปัญหาครับเดี๋ยวผม มีตัวหนึ่งยงนาครับ ตัวหนึ่งยงนา อ้อยงามครับอยู่นี่ จะท่วมหัวแล้ว พารวยเขาเก่ามากครับ เจ้าพังงาบพังงาบเลย อ๋อพุ่นพุ่นครับมองมันอยู่นี่ พุ่นครับ นะครับ อยู่โพ้นนี่ครับ โอเคครับพารวยอยากคันแล้วแต่ว่ายังเศร้า <laughs> หาบเลยครับ เอาลูกเอา เดี๋ยวนั่งอยู่น้ำนกเลยครับ จังสิได้รุ่นไปน้ำกันครับ5:30ครับ เวลาบ่หลายครับ มาเช็คเบิ่งนกซื่อๆครับ นี่แหละครับผลดีของการบ่ได้ต่อ เอาให้เขาดับครับ เหลืออยู่ประมาณ3ตัว ปีนี้หลายกว่าเก่าครับ โอเคครับเดี๋ยวขยับออกก่อนครับ อดบ่ไหวแล้วนกต่อโอเคครับมาลุ้นมาเบิ่งครับ นกต่อคันได้หลายคำแล้วครับ ตั้งแต่นกต่อตักขึ้นก็ เงียบไปเลยครับ ครับตัวหนึ่ง อยู่โฮม มันสิมีโฮมอยู่หันครับ ครับต้นไม้หลายๆนะครับ ใส่ละ เอาสร้างมันทองครับ โอ้เป็นแต่ดับแนวคักครับ นกต่อคันขึ้นเงียบ นั่นครับบปอกเลยครับ มาแล้วครับ แป๊บเดียว <laughs> มาแล้วครับปอกมาแล้วครับ พารวยเต้นดองๆนะครับ นกป่า หลุดหน้าซิงมาเลยครับ ผ่านซิงมาแล้วครับน่าจะตรงมาเลยครับ โอ้ตัวพุ่นก็แล่นมากกันครับผ่าน ตัวพุ่นแล่นครับ มาเรื่อยๆแล้วครับ สีขามถนนแล้วครับตัวนั้น คือขันแนวนั้นครับ ตัดมาหนึ่ง เป็นเงี้ย <laughs> มีลุ้นครับ พารวยฮอน <laughs> นั่นเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ระแวงตัวนั้นครับ มันสิข้ามทางมาครับ มันขันขันหยุดหยุดแล่นแล่นครับ เรียบร้อยแล้วครับ พุ่น พุ่น นั่นครับ โอ้โห หลายตัวครับ เดี๋ยวหาหม่องปล่อยก่อนครับบ่อึดหม่องปล่อย พารวยครับ นี่ครับ อยากให้มันเถียงกันคักกว่านี้มาเลยครับ แล้วฝ่าวไปติดแห้งนกตัวนี้ ได้ละ นั่นครับอีก เดี๋ยวให้พารวยขันต่อเลยครับ ได้ละ นั่นครับ นี่นี่นี่ครับนี่ เบิ่งต้นโตกันนะครับ โตผู้ครับ โตผู้ หงายท้อง <laughs> ตำราเพิ่นว่าเอาตีนเขี่ย เอาเขี่ยคือเพิ่นเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ผม เอา นี่ครับ ไหนกันนะ เบิ่งต้นโตกันนะ โอ้ย ตัวใหญ่แท้ ปาด เต็มมือเลยครับ เต็มมือเลย นี่สะพายงามดีครับ สะพายงาม เดือย บ่ปานใดครับ พารวยสิขันนี่ครับ ตูดมีลายอยู่ครับ เดี๋ยวนะครับ ไปให้พารวยเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวให้พารวยขันต่อเลยครับ เพราะตัวนั้นก็เป็นตะเขาครับ โอเคครับต้นโตโอเค แต่ว่ามีตำหนิครับ เอาเฮ็ดไปทั่วไปทีบ เอาลูกเอา โอ้แดงดีครับ <laughs> หน้าตัดดีอยู่ครับ นกแดงแดงแดงดำดำ เดือย เดือยใหญ่ใหญ่ครับ บ่เอิ้นสักเด้อครับบ่เอิ้นสักธรณีเด้อแบบนี้เด้อ เขาเอิ้นหยังก็บ่รู้ครับแต่ว่าบ่แม่นสักธรณีครับ เอาลูกอ่ะ พารวยห่อนครับโอ้ย ทั้งห่อนทั้งใจสู้41 องศาครับที่บ้านมื้อนี้ เที่ยงนั้น42ครับ คนวานปิ้งหมูครับนั่งซื่อๆก็ได้ เหงื่อย่อยเหงื่อยังออก ขันสอดมาไกลๆมันครับตัวนึง โอเคครับนกมีตำหนิเดี๋ยวผมขอย้ายหม่องปล่อยครับ หม่องปล่อยครับ เยอะแยะ น่าจะปล่อยหลังสวนนะครับ มีนกป่าอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อไปครับ โอเคครับ โอเคครับ บ่มีนกเข้ามาครับ เก็บกู้ซิ่งเรียบร้อยครับ ขันอยู่พูนครับ น่าจะติดตัวแม่ครับขันห่างๆขันไปปอกสามคำ ขันแล้วก็ปอกมีแต่ปอก ก็รู้เลยครับเขากำลังจับคู่ หนึ่งวันจะมากับบ่มาครับ มีแต่พารวยขันแก่แกบอยู่ครับ ผมก็ได้พูนครับผมขับรถเลาะไปพุ่น มีนกตัวหนึ่งตัวไม้อยู่ครับ ขันแปลกๆอยู่ครับจังมาลุ้นนำกันเบิ้งครับมืออื่น เดี๋ยวก็รู้ครับ อาจจะเป็นเสียงใดครับ เนี่ยครับจะไปใส่ไปต่อเลยครับมือนี้17หลัง เดี๋ยวจะไปใส่ตัวนั้นไว้ครับมืออื่นเช้ามาก็คือ แผนเจ้าพารวยแล้วครับ โตที่ได้เมื่อกี้กะ ว่าจะไปปล่อยครับ ปล่อยหลัง คอกรถครับ มีนกป่าหลายตัวอยู่ครับ บ่เล่นครับหลัง กระซ้ำหลังบ้านล่ะครับคอกรถอยู่ห่างบ้านบ่กี่500 เมตรครับบ่ถึง500 เมตรครับ สภาพไม้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปปล่อยเลยครับ เล่นแบบผมบ่เบิดครับ เพิ่นว่า มีคนคอมเมนต์หลายคนอยู่ว่า บ้านเพิ่นนกเบิด เบิดแล้วครับ มีแต่ผู้ดักซิ่งครับดักซิ่งถิ่มไว้แซ่ไว้ บ้านผมบ่มีนะครับเซียนรุ่นเก่าเขาเจ้า ไปฆ่าทานเบิดแล้วครับ ก็เหลือแต่พวกผมนะครับ ไอ้พวกนึงก็เขาเจ้าก็อยู่ไกลเขาเจ้ามามือเดียวสองมือบ่ได้เขาเจ้าก็ไป บ่มาอีก เหลือตัวสองตัวผมก็มีแต่มาเช็คเบิ่ง ซื่อๆครับปีนี้น่าจะยังหลายครับ ป่าอ้อยมีแต่ป่าแบบนี้แหละครับงามทั้งนั้นเลย น่าจะเหลือหลายครับปีนี้ ปีหน้านี่ คิดว่าหลายกว่านี้ครับถ้าเล่นแบบผมนะ เป็นแค่เป็นเกมกีฬาซื่อๆครับ บ่ได้ขาบ่ได้แกง ขยับขยายพื้นที่ปล่อยครับ จักสิขาหยังครับขาบ่ลงครับ แต่เขาตายก็ ดิโตนศาสตร์อยู่ครับเทื่อเขาสิตาย ถ้าเราไปปอกเขาเนี่ยโอ้มันเป็นสัตว์ใหญ่ครับนกกระทานะ ตายยากครับ สิฆ่าเขาเขาตายยากครับแต่ถ้าเขาตายเองนี่โอ้ เสียดายของเลยครับ โอเคครับ จังมาลุ้นนำกันเบิ่งครับมื้ออื่นเช้า มีนกในใจครับตัวหนึ่ง พารวย พารวยกินปวกอยู่ครับ เอาปวกมาให้ว่างั้นครับ บางก่อนสิมาเบิ่งซิ่งครับ ก็บ่ได้ทายมากครับฮู้แล้วว่ามันบ่เข้าครับบ่เข้าพารวยครับเขาติดตัวแม่ จะนอนแล้วครับ กินแล้วก็จะนอน พุ่น ยังขันอยู่เลยครับพูน แจ้งหน่อยๆ มีห่างๆครับ จุดนี้ก็น่าจะมีอีกตัวหนึ่งสองตัวอยู่ครับน่าจะมีสองตัวอยู่ เพราะมีตัวหนึ่งแหละหลักๆติดตัวแม่ไปแล้ว แต่ตัวนี้ตัวที่ผมได้นี่ก็น่าจะมีตัวแม่กันครับ เพราะมันเป็นอ่าวใหญ่ โอเคครับ ได้ช็อตที่นกติดเลยครับ ดีครับถือว่าเป็นคลิปที่ดีครับ สำหรับคนมักต่อนกกระทาครับ โอเคครับ จังมาลุ้นมาชมกันมืออื่นครับ พารวยสวัสดีครับ เอาลูก เอา นกขี่ไล่ๆคือเก่าเหรอครับ โอเคครับสวัสดีครับ